สวัสดีครับผม ก็ยังมีควันหลงกันอยู่นะครับผม ระหว่างคู่หกล้านหกนะครับผมที่สนามไก่ทองอินเตอร์นะครับผม ว่าเป็นพม่าญี่ปุ่นนะครับผม คือ ตอนเนี้ยเชื่อไหมว่าหลายๆคนอ่ะที่ทำพม่าตีเชิงอ่ะอยากจะทำเชิงชนแบบตัวนั้นนะครับผม ไม่ต้องไปหาซื้อพม่าญี่ปุ่นนะครับผม อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ และผมคิดว่ามันใช่ด้วย ไม่ต้องไปหาซื้อพม่าญี่ปุ่นให้มันแพงนะครับผมเพราะตอนนี้ผมคิดว่าราคาเนี่ย ราคาเนี่ยสูงแน่นอนพม่าญี่ปุ่นนะครับผมถ้าถ้าใครจะไปซื้อนะเอาเถอะผมบอกว่าแพง นะครับผมเรียนรัดง่ายๆ ผมกล้าพูดด้วยว่าได้เอี้ยวหัวเก่งเหมือนในตัวนั้นด้วย สปีดขาเร็วด้วย ไปซื้อพนัสร้อยมาทำนะผมไปซื้อพนัสร้อยมาทำ แล้วก็ เอามาโปรโมทว่าเป็นญี่ปุ่นพัฒนาก็ได้ นะผมเอามาโปรโมทว่าเป็นญี่ปุ่นพัฒนาก็ได้ เพราะว่า คนทุกวันเนี่ยมันฟังจากคำพูด มันไม่ได้ฟังจากเชิงชนที่เห็น สังเกตส่วนใหญ่ไหมครับผมไอ้คนที่มันออกมาพูดพูดว่าเป็นญี่ปุ่นพัฒนาญี่ปุ่นพัฒนา ญี่ปุ่นพัฒนาเราก็เห็นตีหลายตัวนะผมอย่างกรณีมีตัวหนึ่งตัวนั้นก็ได้ข่าวว่าเป็นญี่ปุ่นพัฒนานะผมตัวที่ แพ้ต่อสิงโต ตัวนั้นก็เดินเร็วแต่ยังมันยังไม่ได้เอี้ยวหัวเก่งขนาดนี้นะผมไม่ได้มีซุกวางขาด้วย แต่ตัวเนี้ยมีซุกวางขาด้วยมีกัดบ่าสู้ด้วย นะผม คุณอย่าบอกนะผมว่ามันเป็นพม่าญี่ปุ่น โดยที่ไม่มีสายเลือดพนัสหรือหรือสายเลือดตาดหรือสายเลือดก๋อยหรือสายเลือดไทย นะครับผมนะ คือ แนวทางการพัฒนา จมูกเราเนี่ย อย่าไปให้ใครจูง นะครับผมนะ ฟังด้วยตา แล้วมาคิดพิจารณาเอาไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าเป็นอะไรก็เชื่อเขาไปตามนั้นนะครับผมโตๆกันแล้วไม่ใช่เด็กนะครับผมไฟนี้ถือว่าเสี่ยเปิ้ลนะครับผมโดนย้อนสอนนะอ่ะจริงๆรู้ ก็ทุกคนรู้แหละว่าไก่เสี่ยเปิ้ลเนี่ยกัดทุบหลังนะครับผม ชอบตีพม่า แต่เอาเชิงมาดักตี แล้วบอกว่าเป็นพม่าญี่ปุ่น นะครับผมเออนะ
จุด ครับก็ตอนนี้ก็
ซึ่งจริงๆอ่ะ เอาง่ายๆเชิงชนอ่ะ
ก็เริ่มทยอยลงสู่ศาลานะครับก็ขออนุโมทนานะครับ
ไปได้ไปถามได้เลยร้อยคนอ่ะที่เขาเล่นไก่อ่ะ
สิบเก้าทุกรุ่นนะวัดเจ็ดเวลานะครับตอนนี้
ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ ผมบอกว่ายังไงก็เป็นลองเอาไปวัดดูก็ได้ยังไงผมก็บอกว่าเป็นพนัสพัฒนา
เอ่อตอนสามโมง เบียดเบียดแล้วนะครับก็
นะผมอาจจะเป็นพนัสพนัสญี่ปุ่นก็ได้นะครับผม
เป็นเวลาสมควร ที่เราได้วางกำหนดการไว้
แต่ถ้าพม่าญี่ปุ่นเนี่ยผมว่ามันคงไม่ใช่แล้วล่ะครับ ยังไงลองคิดพิจารณาดูนะครับผมนะ
ว่า มีการมาติกาบางสกุล
ว่า มันเป็นยังไงนะครับผม อย่าใช้แค่หูฟังคนอื่นเขาพูดแล้วพูดไปตามเขานะครับผม
ก็ขออาราธนานะครับ
ให้ไปพิจารณาดูเชิงชนมันก่อนที่จะพูดนะครับผม อันนี้ที่ผมพูดเนี่ย คือผมดูเชิงชนมันมาแล้ว ผมเห็นคลิปมันตีอันแรก ผมยังมองว่าเอ้ยอะไรเพชรเจริญโชคเอ้ย เสี่ยเปิ้ลเพชรนำโชคทำไมไปเปรียบตีไก่เชิงนะผมแล้วเป็นตัวเตี้ยๆกว่าหน่อยๆด้วย นะผม เออพอพอดูไปดูมาอ๋อเขาบอกว่าเป็นพม่าญี่ปุ่น เออ พม่าญี่ปุ่นแบบนี้มันใช่เหรอนะครับผมฝากไว้คิดนะครับ